ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาพ้อกันแล้วนะครับเนาะโอ้นะครับผมหลังจากที่ห่างหายในการตกปลาอ่างเก็บน้ำนะครับเนาะ ครับพี่น้องมื้อนี้ผมกับพาพี่น้องครับออกหมายกันอีกแล้วนะครับ ผมมาอ่างห้วยเอี้ยงคือเก่าครับหมายเก่า นะครับเนาะ ไม่อยากไปหมายอื่นพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิไปแย่งที่แย่งทางเพิ่นบางที่ก็มีเจ้าของไอ้ประจำอยู่แล้วนะครับเนาะเอาหมองเก่านี่ละนะครับเนาะเดี๋ยวสิ ไป รบกวนพี่ๆน้องๆตกปลาอยู่หมองท่าเขาเจ้ามีหมองประจำอยู่นะครับเนาะเอาพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาออกหมายนะครับ ผมเอามะขวิดสูตรสองมาลงพี่น้องครับมื้อนี้มาฮอด ประมาณตีสามครับพี่น้องครับโอ้ยนาฬิกากับบ่มีจักสิไปเบิ่งหยังดอก <laughs> เบิ่งไว้จั่งซั่นละตอนดึกๆคือเก่าพี่น้องครับผมเอ้า บ่เสียเวลาเดี๋ยวลง เบ็ดลงของกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับในส่วนของเหยื่อนะครับเนาะอ่ามื้อนี้ได้เวลาของมะขวิดสูตรสองแล้วพี่น้องครับนี่ เอามะขวิดสูตรสองมาให้พี่น้องนะครับ ผมได้ เบิ่งศักยภาพนะครับเนาะอ่า มื้อนี้เอาสูตรสองมาเครื่องถังครับก่อนจะใช้พี่น้องครับนี่ คือเก่าครับเจ้าเก่า กะทินะครับพี่น้องครับ ยี่ห้อหยังก็เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย <laughs> ท่านเจ้าของกะทิบริษัทเจ้าของกะทิมาเห็นผมก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง มาเป็นสปอนเซอร์ให้ในเด้อ โอ้ยเนาะ โปรโมทให้ทุกคลิปได้ดิผสมไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไปนวดครับพี่น้อง ผสมพอปั้นได้ นะครับเนาะใส่แทนน้ำเลย หรือสิใส่น้ำก็ได้พี่น้องครับเนาะ มื้อนี้เอามะขวิดสูตรสองมาลองให้พี่น้องเบิ่งกัน นะครับเนาะหลังจากที่ลองให้แต่พี่น้องเบิ่งมะขวิดสูตรหนึ่งมะขวิดสูตรหนึ่งอยู่หั่นละเนาะเอามื้อนี้ นะครับผมตามคำเรียกร้องนะครับ ผมเอามะขวิดสูตรสองมาลองให้เบิ่งครับเนาะแล้วก็พี่น้องครับ อ่า เกี่ยวใส่ไก่ลงไปนะครับเนาะใส่ไก่พี่น้องครับก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดคือเก่าพี่น้องครับผมก็ซื้อเขามานั่นละนะครับเนาะ แล้วก็ นี่ครับเม็ดโฟมนะครับ ผมเม็ดน้อยๆพี่น้องครับ เนาะอย่าไปเอาเม็ดใหญ่หลายนะครับพอดีครับตัวเบ็ดนั่นละ ครับตัวเบ็ดมันนี่ก็ใส่เบอร์หกกิโลอึกเอา นะครับพี่น้องครับ แล้วก็บางคนนะครับ ผมก็ถามเขามาว่านะครับมะขวิดสูตรหนึ่งสูตรสองเก็บได้นานไหมพี่น้อง ผมก็เก็บใส่ในถังเลยพี่น้องครับบอกหลายเทื่อแล้วเนาะเนาะนี่เก็บใส่ในถังนะครับ เลือกถังที่มันปิดมิดชิดเนี่ยครับเนี่ย ปิดมิดชิดเนี่ย นี่นี่ เนี่ย ปิดไว้อย่างสิพี่น้อง ได้เป็นเดือนเดือนพี่น้อง ผมใส่นี่ได้เป็นเดือนเดือนเลยที่ใส่ว่าเมดนี่นะครับผมก็ปิดไว้อย่างที่ล่ะก็บ่เห็นขึ้นล่าหยังพี่น้อง บ่มีล่าขาวล่าแดงอีหยังขึ้นจักหน่อย นะครับเนาะ เนาะลองไปเก็บกันเบิ่งครับแต่ว่าอย่าให้ถืออากาศนะครับเนาะ การเก็บอย่าให้อากาศเข้าพี่น้องสิใส่ถุงพลาสติกสั้นหนึ่งก่อนก็ได้แล้วก็มัดปากถุงดีๆนะครับแล้วก็เอาเนี่ยฝาถังเนี่ยครับพี่น้องครับเอาฝาถังเนี่ยปิด ให้สนิทอย่าให้อากาศเข้านะครับเนาะเก็บได้เป็นเดือนๆครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องก็มีนะครับ อ่าพี่น้องบางคนถามผมว่าเกี่ยวนะครับผมอาจจะเป็นมือใหม่ครับพี่น้องครับ แต่กับมือเก่ากับเบิ้งไปกับบ่เสียหลายครับพี่น้องครับนะครับการเกี่ยวใส่ไก่ครับพี่น้องเด้อนะครับผม เกี่ยวธรรมดานี่แหละครับพี่น้องเนี่ยเกี่ยวแล้วก็ม้วนจังซี่ เกี่ยวแล้วก็ม้วนจังซี่ นะครับ เกี่ยวไปตามใส่มันนะครับ เกี่ยวแล้วก็ม้วนไปพี่น้องครับ บ่ยากครับพี่น้องเกี่ยวง่ายๆจังซี่ล่ะ เนี่ย นะครับ ให้มัน อยู่ในตัวเบ็ดนะครับผมเวลาลงน้ำมันสิฟู ฟูเฮ็ดให้ปลาตอดได้ง่าย นี่ใส่ไก่นี่ พอส่ำนี้ครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ ส่ำนี้ละ อ่า แล้วก็เม็ดโฟมพี่น้องครับ เกี่ยวเข่าประมาณนี้นะครับเนาะนี่ อ่าประมาณนี้ครับพี่น้องครับเห็นไหมครับชัดเลย เนี่ยครับ น้องๆบางคนนะครับ เกี่ยวเม็ดโฟมเกี่ยวเองสิ นี่ <laughs> เนี่ยครับพี่น้อง เกี่ยวสิไหม ปลามันจะไปติดพี่น้อง <laughs> โอ้ยผมเห็นแล้วผมอยากหัวหาเดียกดักเลย เนี่ยเกี่ยวสิ เอาบ่ฮู้กับบ่เป็นหยังนะครับอ่าผมสิสอนให้นี่เอามือไม้เอานี่ อ้าวนี่เกี่ยวสิเด้อบักลาเด้อ <laughs> โอ้ยจะเฮ็ดให้อ้ายอยากหัวเลยเถอะ ผู้ใดสอนเกี่ยวเม็ดโฟม <laughs> นี่เขาเจ้าเกี่ยวสิเด้อ นะครับ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวสองเม็ดนะเข้ามาก็ได้ นะครับเนาะแต่มันเบ็ดตัวน้อยบ่ต้องจำเป็นต้องไปเกี่ยวสองเม็ดนะครับเม็ดโฟมเม็ดโฟม นะครับเอาสำนีพ่อ พี่น้องเนาะ แล้วก็การปั้นเหยื่อเนาะพี่น้องเนาะสำนีนี่ ส่วนมากผมสิปั้นสองรอบนะครับคือจังป่าบอนั่นแหละนะครับนี่รอบแรก นะครับเนาะแน่นแน่จักหน่อย นะครับเพื่อที่จะให้มันเกาะอยู่กับตะกร้อนะครับล่อปลามากินนะครับรอบที่สองครับพี่น้องครับ นี่ ปั้นซ้ำนี่แหละ นี่ เนี่ย ซ้ำนี่พ่อเนี่ยครับตีได้เลยนี่ไม่ต้องให้มันกลมดอก นี่นะ ตียังเสียลงไปเลย นะครับเนาะรอบแรกสิให้มันแตกโตเร็วๆ อย่าไปบีบแน่นพี่น้องเอามันพ่ออยู่เนี่ยครับไม่ต้องจำเป็นต้องสวยต้องงาม นี่ จังสิ ตีได้เลยบอกต้องกลม นะบ่เน้นความกลม นะครับเน้นการแตกโต นะครับบางคนปั้นเอาจนกลม คือจังอัน อันลูกเบสบอลนี่ <laughs> ลูกเทนนิสนี่เฮ้ยเนาะ กูสิได้ตกปลา ปั้นให้กลมๆอยู่หันละบ่ได้ตกจักเทื่อเนี่ยครับรอบสองนี่ปั้นทำนี่พี่น้องครับ ตีได้เลยนะครับเนาะเอาลุยครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับ ลงเบ็ดกันเรียบร้อยนะครับผม ยามคืนนี่คือเก่าครับพี่น้องครับผมลงไว้หาหลังคือเก่าครับนี่หนึ่งสองสามสี่ ห้า เหตุผลที่ลงไว้หาหลังกะเพราะว่าเวลาถ้าป่ากินนะครับพี่น้องครับมันสะดวกในการ เหยื่อป่า นะครับเนาะ เอาโอเคเดี๋ยว ขึ้นไปพักผ่อนทั้งเทิงนะครับเนาะกับรถคู่ใจ นะครับปุ่นปุ่นนี่ปุ่นนะครับ รถคู่ใจนะครับ ขึ้นไปนอนในรถเปิดประตูไว้ ครับจะได้หายใจออกห่มผ้าอยู่ข้างในหมดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวขั้นป่ากินก็ได้ตื่นกันมานะครับทายถ้ำกันนะครับผมนะครับเนาะอ้าวโอเคครับพี่น้องครับ รอผลงานกันต่อไปครับผมครับพี่น้องครับเศร้าแล้วนะครับเนาะก็ยังไม่มีอย่างเกิดขึ้นครับพี่น้องครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับเนาะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมดีลงเบ็ดเพิ่มนะครับลงเหยื่อเพิ่มนะครับผมเป็นเก้าลังนะครับเนาะ อ่ะโอเคครับปันเหยื่อตีเหยื่อลงกันในรอบเช้านี้ครับผมพี่น้องครับ อ้าวพี่น้องครับก็ แวะมาถามข่าวๆนะครับครับลุงลุงพูนนะครับเนาะมาอยู่น้ำกันนี่ครับ เป็นไงครับลุงกินมาวันนี้
เงียบสนิท
ครับปิ้ง
มันถึงเวลาที่
อืมยังไม่ถึงเวลาครับสภาพโดยร่วมกะนี่ครับพี่น้องครับ ทั้งพุ่นนะครับกะตกกันอยู่นะครับผมพี่น้องอยู่ทั้งพุ่นกะเพิ่นกะนั่งรอนะครับป่ากินเบ็ดอยู่นะครับก็ยังเงียบๆอยู่นะแล้วก็ล่มนิดๆหน่อยๆครับพี่น้องครับ ช่วงนี้เป็นลมแรงครับพี่น้องครับหน้าร้อนก็เริ่มเข้ามาอย่างไก่นะครับเนาะเวลาตกป่านะพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็ต้องทำใจครับพี่น้องครับมีกินมีบ่กินแน่นะครับแต่ก็เป็นความสุขของนักกีฬาตกป่าทุกท่านนะครับเนาะ ได้มาออกไม้ก็สุดยอดแล้วนะครับนะเนาะ <laughs> แค่ได้ออกไม้นั่งอยู่หลังขั้นเบ็ดก็มีความสุขแล้วครับพี่น้องครับนี่แหละก็คือความสุขเล็กๆน้อยๆของ กีฬาตกป่านะครับเนาะอย่าไปหวังว่ามันจะได้ทุกแมตช์ครับพี่น้องครับ ตรงนี้ผิดหวังมีพลาดกันแน่นะครับเนาะธรรมดาของการตกป่าเนาะครับเนาะ ครับไอ้ตะกี้นี่ว่าอันยังก็
แบ่งคนเกิง
อันถ้าไห่หมดได้ยังไงครับ
แบ่งคนเกิงนี่นะ
แบ่งคนเกิง
อืม
เนาะจำเป็นนะเนาะครับเนาะโอ้แต่บ่แน่ครับบ่แน่อาจจะได้อยู่
ครับ คนได้ก็เอาหัวไป
คนได้เอาหัวไป เออถ้าคนบ่ได้แบ่งกันไปคนตีนคนตีนเนาะครับเนาะ
ครับ มันจะได้มีหมู่ของมันนะ
ครับผม
<laughs>
พูเล่นเล่นหัวหัวกันไปขำๆกันไปครับพี่น้องครับ <laughs> อ้าวเดี๋ยวผมไป พอลายปุ่นกันนะครับเนาะ
ครับ
โอ้ครับโอ้
คนนั้นมีเจ้าหนึ่ง
โอ้ยปุ่น ครับโอ้แหมเจ้าโอ้บ้านใหม่อยู่นะ อืม ปุ่นนะ จงเลยลายปุ่นนะครับ อ้าวพี่น้องครับก็มาเบิ่งอีกเจ้าหนึ่งนะครับเนาะว่าสิมาหา เซียนโอไปทางไหนเนาะโอเนาะ
โอ้ไปหา
นะแต่น้องก็ ก็ซื้อเหยื่อของผมไปอยู่นะครับเนาะมะขวิดสูตรสองนะครับไปลงอีกอ่างหนึ่งแต่ก็ยังบ่ได้แต้มยังบ่ได้ผลนะครับเนาะ
นี่สูตรสองนะครับ
เอออันนี้สูตรสองบ่
ครับผมย้ำบะลากนะครับผม
อืมเอาเอาเอา
สักสักบึดนะครับ
สักบึดสักคราว
ครับผม
รอต่อไปเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับเยี่ยครับการจอมเบ็ดจอมป่าก็เยี่ยนะครับ แต่ละอ่างนี่กินเหมือนกันนะครับ บางอ่างก็กินสูตรหนึ่งนะครับ บางอ่างก็กินสูตรสองนะครับขอบคุณจัดนักนะครับเนอะที่ ส่งผลงานมาให้ผมนะครับตั้งหลายนะครับเนาะ อ่ะนี่ก็ขอบคุณน้องเขาหลายๆนะครับที่
ครับผมผมครับ
สั่งเหยื่อผมไปนะครับน้องยังครับผม
ผมน้องวันชัยครับ
น้องวันชัยนะครับผมอ่าเปิดหน้าบ้างนะ
ครับผม ครับผม
อ่าสวัสดีครับนั่นแหลัะ
สวัสดีคร บ ของเทสเบียร์นะครับ
ครับผม อ่าอ่ะ
เมื่อกี้สูตรสองของเซียนโคมนะครับผม
น้องวันชัยครับเดี๋ยวขอถามกำนะครับเนาะนะครับ
ครับผม ครับ
อ่าเหยื่อที่ไอ้ทรงเฮือนี่ทรงแต่ครับ
ครับผมส่งแต้ครับผม
อ่าแน่นอนครับนะบางคนถามว่า
ครับผม
มีอ่าแบบเก็บเงินปลายทางไหมพี่น้องครับบ่มีครับพี่น้องครับนะครับเป็นโอนให้อย่างเดียวครับโอนมาก่อนผมส่งให้แน่นอน
ครับผม
นะครับการันตีโดยน้อง
ได้ของ ได้ของเนี่ยนะครับน้องวันชัยครับผม
วันชัยครับได้ของแน่นอนครับผม
ครับผม ครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าถ้าบ่มีของส่งถึงนะครับของยังมาฮอดนะครับเกินสามมือไปแล้วโทรหาผมเลยพี่น้องครับเบอร์โทรผมก็มีนะครับ
ครับ
อยู่ใต้คลิปนี้ผมลงให้ทุกคลิปนะครับของยังมาฮอดครับเซียนคมบางสีโรดเฮาบอกกันแบบเป็นแปลนเลยกล้าสั่งกล้าโอนผมกล้าส่งให้แน่นอน นะครับเนาะ
ครับได้ของชัวร์ครับ
เอาขอบคุณน้องวันชัยครับผม
ครับผม
มาแล้วครับ มาแล้วครับ <laughs> ตรงแรกครับพี่น้องเอ้ย เอาเงี้ยวไปเงี้ยวไป มาแล้วครับมะขวิดสูตรสองครับแผงฤทธิ์แล้วพี่น้องเอ้ย เอา แผงฤทธิ์แล้วครับ มา อ่า แผงฤทธิ์แล้วครับพี่น้อง <laughs> ตัวแรกของเสาร์มื้อนี้ครับผมเก้านาฬิกากว่าๆครับพี่น้อง เป็นจังได เป็นจังไดบักหำน้อย มาพี่น้องครับมาลุ้นน้ำกันครับว่าเป็นปลายังครับผม เอา เบิ้งส่งสิกวาดไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> กวาดไปจักหลังเนาะหลังนึง ครับหลังนี้กวาดไปเอาสร้างมัน ก็ต้องว่าได้ปลากันมากครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกันครับ ฟองฟอด ฟวบ มันบ่ย่อมเข่าครับพี่น้องนี่ อยู่เอ๊ะลุงครับ ขอ หมุนกันครับหมุนหมุนกันมานะครับ อ้าวขอบคุณลุงน้องคุณหลายๆครับผม อยู่น้ำกันสองคนใกล้ๆนี่ครับผม <laughs> ได้ซอยกันพี่น้อง อ๋อ นี่เอาออกก่อน พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ที่โล่งๆอ่ะ
พุ่นน่ะ เดี๋ยวอยู่มาพันหลังนี่อีกคุณแท้เพิ่นน่ะ แผนเพิ่นน่ะ เอา เอามาลุ้นกันครับพี่น้องครับ เอามา มาขมาขมามึงขมา ครับ วางแล้วครับลุง อะไร เห็นแวบๆครับพี่น้องครับขาวๆ
ยี่สก
อ้าวนวลจันทร์ นวลจันทร์ครับพี่น้องครับ
ไหนเหลือไหนทาง
<laughs> นวลจันทร์ เขาเยื่อสองครับพี่น้องมื่อนี้ เยื่อแรกยังบ่เข่ามาเข่าเยื่อสองครับ เอาสู่กันมาไหนจังหน่อยพี่น้องเว้ย ดื้ออยู่ตัวนี้ครับพี่น้องดื้อดื้อตัวนี้ ขึ้นไม่โตบังหูจักบาทอยู่ <laughs> อ้าวขาวๆอย่างนี้ก็นวลจันทร์ อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเข้าป่าเด้อ มาขึ้นมาอย่าดื้ออะไร เห็นสวิง ร้อยออกอีกหาวหงายท้องฮึบเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ยาฮู มะขวิดสุดสองครับผมพี่น้อง ครับขอบคุณลุงพูดนะครับเนาะ โอเค ครับผมเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปสร้างกันเบิ้งครับพี่น้องครับขึ้นท้องเทิงครับ อ้าวยนโฉมกันครับพี่น้องครับมาขึ้นมาเรียบร้อยนะครับเนาะหลังจากที่กินเมื่อกี้นี่เยอะไปประมาณสัก สามสี่นาทีนะครับผม กระโตประมาณสัก สี่ถึงห้าโลอ้าวพี่น้องครับผมสร้างให้เบิ้งครับ สี่กิโลหกขีด หน่อยก็ไม่นั่นครับตัวน้อยก็ไม่นั่นอยู่นะครับหากิโลกว่ามันนั่นนะครับเนาะ อ้าวโอเคครับถือว่าได้แต้มนะครับหนึ่งแต้มนะครับผ่านไปนะครับเนาะเอ้าเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับโอเคครับพี่น้องครับช่วงเที่ยงนะครับผมอ่าผมก็ได้เตรียมหมูครับพี่น้องครับ อันนี้ปูครับพี่น้องครับ นี่ปูนี่ปิปิอิปิอิปิ จับเอามาขึ้นเนี่ยครับที่มานะครับขอบขอบไอ้นี่ครับอยู่ตามหินนะครับพี่น้องครับ ตามขอบหินนี่นะครับ พวกปลาพวกปูมันจะขึ้นมานะครับหอยสิครับพี่น้องครับ ขึ้นจับได้ตัวเดียวนะครับเอามาปิ้งนะพี่น้องครับอ่าเดี๋ยวสักข้าวสักครู่ครับพี่น้องครับ จะได้กินข้าวเที่ยงนะครับย่างหมูย่างใสย่างปู น้องเอ้ยนะครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆ ครับจับปูจับปลากินนี่แหละครับพี่น้องครับ อ่าโอเคครับพี่น้องครับตอนนี้อาหารเที่ยงของผมนะครับ พร้อมที่จะเสิร์ฟนะพร้อมที่จะรับประทานแล้วนะครับเนาะโอ้ปู สีส้ม แต่แซ่บคัก นะครับปูทะเลกับผมมีปัญญากินนะครับพี่น้องครับ เล่นปูวันบันบ้านเฮ้านี่แหละครับ <laughs> แซ่บดีนะครับอ้าวเดี๋ยวจัด ขึ้นโต๊ะเอ้ยโต๊ะบ่มีพี่น้องครับเอาขึ้นจานแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปกินข้าวครับพี่น้องครับ อ้าวพี่น้องครับแล้วแล้ววันนี้อ่าไส้ย่างนะครับผม อ่ากับปูพี่น้อง ใส่ย่างหมูย่าง นะครับผมมาพี่น้องครับมากินข้าวเที่ยงน้ำกันนะครับเนาะ นี่ข้าวเหนียวนะครับ หนึ่งมานะครับอยู่ในกระติกฮ้อนๆพี่น้องครับอุ่นๆอยู่เลย ครับเนาะกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดอ่าพี่น้องครับนี่ น้ำจิ้มสูตรเด็ด เด็ดจังไดบ่ครับ อ่าจะบอกสูตรให้ครับพี่น้องครับ พริกหนึ่งช้อนน้ำปลาหนึ่งช้อน ผงชูรสหนึ่งช้อนพี่น้องครับ <laughs> สูตรเด็ดครับผมอ่านะครับผม ได้เวลา นะครับผม สแต็กแดกใส่สแต็กแดกใส่สุดยอด หมู อืม มักมากยังดี นี่ ข้าวเหนียวอุ่นๆตาม อืม ปู กล้ามปูพี่น้องเอ้ย ปูนี้ปิๆเลย อืม อืม มันครับ สุดยอดเลย ครับพี่น้องครับ ได้เวลาสีลำลากันแล้วนะครับเนาะนะครับตอนนี้ก็หาโมงแรงแล้วนะครับ มินี่ได้ผลงานแค่ปลานวลจันทร์ตัวเดียวครับพี่น้องครับนะครับฝากด้วยนะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับนะครับมะขวิดสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองนะครับผมที่ผมทำไปนะครับผมสั่งกันเข้ามาครับพี่น้องครับ ผมมีเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับบอกกันตรงนี้เลยบอกกันตรงๆเลยนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม กล้าสั่งกล้าโอนผมกล้าส่งให้ครับพี่น้องครับนะครับแล้วก็ท่านใดที่นะครับสนใจนะครับอยากจะเอาไปมักเองนะครับผมก็มีนะครับผมตอนนี้มาแล้วนะครับพี่น้องครับหัวเชื้อมะขวิดนะครับผมหนึ่งกิโลนะครับผม กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมค่าส่งนะครับเดี๋ยวมาบอกถึงค่าส่งพี่น้องครับ ค่าส่งนะครับผมสอบถามกันมาได้ที่นะครับผม ไอ ดี ไลน์ นะครับผมขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหน้าจอนะครับผมหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก็ได้นะครับผมเบอร์โทรนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมเหยื่อพร้อมใช้ปลาพร้อมกิน บอกคำเดียวครับพี่น้องครับซื้อโลด ซื้อโลด โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวลำลากันไปก่อนนะครับจนกว่าจะพ้อกันใหม่นะครับผมพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ติดกระดิ่งให้ผมพร้อมนะครับเด้อพี่น้อง ออกหมายทุกครั้งขอให้รอกลั่นคันโก่งทุกคนจนกว่าจะพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ